กราบพรพ่อปู่จ้า จังหวัดนครพนมจ้าเสร็จแล้วก็หิวพอหิวปุ๊บต้องหาอะไรทานนะจ๊ะก็เลยเดินข้ามฝั่งมาจ้า เพื่อที่จะไปหาของอร่อยอร่อยช่วงนี้ใกล้จะค่ำแล้วเราต้องรีบนะคะ เพราะลดความอ้วนไม่ต้องกินเยอะจ้า มาดูร้านนี้ก่อน ท่าทางเหมือนจะราคาสูงนะ งบเราน้อยจ้าเราก็เลยเออไม่เอาดีกว่า เดินต่อไปดีกว่าไปหาร้านที่ถูกกว่านี้ เพราะว่ากำลังเราไม่ถึงค่ะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีจ้ะ เอ๊ะ เพื่อนไม่ตามมา หาเพื่อนค่ะ กลับไปหาเพื่อนค่ะ ดูซิเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนยังอ่านราคาอยู่จ้า สรุปไม่แวะนะคะเอาไปฝั่งตรงข้ามแล้วกัน พอไปฝั่งตรงข้ามเห็นร้านเอิญลองหน้า น่ากินอยู่นะ ก็เลยแวะไปฝั่งตรงข้ามนะคะ มันเป็นร้านอาหารตามสั่งร้านข้าวต้มค่ะ เราก็ลองเดินเข้าไปว่าดูราคาก่อนว่าราคาเท่าไหร่ เออ ราคาแตะต้องได้ เราก็ต้องเข้าไปกินค่ะ เพราะว่าหิวมากเลย ถ่ายรูปจนเหนื่อย ก็เลยเข้าไปสั่งอาหารนะคะ อาหารที่ได้ก็จะเป็นผัดบุ้งไฟแดงเหมือนเดิม ข้าวเปล่า แล้วก็ยำวุ้นเส้น แล้วก็แกงส้ม แล้วก็อะไรอีก ส้มตำ เออ อร่อยมากอยู่นะ